สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงคำศัพท์สองคำที่มันก็มีความแบบอยู่ในไวยากรณ์ด้วยเนาะคำศัพท์สองคำนี้ก็คือคำว่าโคเรคาระกับโซเรคาระ หลายคนเรียนมาแล้วเนาะว่าแบบเฮ้ยสองคำนี้มันก็มีความหมายของมันนะแต่ว่าพอมันมารวมอยู่ในข้อสอบเป็น choice ให้เลือกเนาะโคเรคาระกับโซเรคาระรู้สึกงงขึ้นมาทันทีเลยเฮ้ยมันแปลว่าอะไรเพราะว่ามันก็แบบคำว่าโคเรโซเรอะไรมันก็แบบนี่นั่นใช่ไหมคาระก็อาจแปลว่าตั้งแต่หรือแปลว่าจาก ถ้าเกิดเราแบบมาคิดแยกๆกันอย่างเงี้ยเนาะโคเรคาระจากนี้โซเรคาระจากนั้นเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า <laughs> นะความหมายมันดูใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะวันนี้เซนเซจะมาบอกความแตกต่างของโคเรคาระกับโซเรคาระให้ฟังแล้วกันเนาะต่อไปนี้เราจะได้เลิกงงกันแล้วทำข้อสอบปุ๊บถูกชัวร์เนาะคำแรกโคเรคาระโคเรคาระเนี่ยแปลว่าหลังจากนี้นะหรือหลังจากนั้นก็ได้อ่ะคือเหมือนความหมายเดียวกันเนาะโคเรคาระมันจะพูดถึงอนาคตอย่างเช่นเราจะบอกว่าโคเรคาระฮิรุโกฮังโอทาเบนิอิกิมัสโคเรคาระฮิรุโกฮังโอทาเบนิอิกิมัสคำนี้มันแปลว่าหลังจากนี้ฉันจะไปกินข้าวกลางวันมันเป็นการพูดถึงเรื่องอนาคตใช่ไหมตอนนี้ฉันอาจจะนั่งทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวจากเนี้ยจะไปกินข้าวละเนี่ยพูดถึงอนาคตเนาะแต่ว่าคำว่าโซเรคาระโซเรคาระความหมายต่างเลยนะมันไม่ใช่แปลว่าหลังจากนี้หลังจากนั้นอะไรเหมือนกันนะมันแปลว่าแล้วก็จำไปเลยคือคำว่าแล้วก็คือแบบมันไม่ได้พูดถึงเรื่องอนาคตที่มันยิ่งใหญ่แบบหลังจากนี้ฉันจะไปทำนู่นทำนี่มันแปลว่าแล้วก็อย่างเช่นตัวอย่างご飯を食べてシャワーを浴びてそれから寝ますแปลว่ากินข้าวอาบน้ำแล้วก็ไปนอนอย่างนี้เนาะคือมันแบบเป็นการพูดถึงลำดับลำดับมากกว่าว่าแบบฉันจะทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำนั่นนะแล้วก็จบไปสรุปง่ายๆเลยคำว่าโคเรคาระแปลว่าหลังจากนี้หลังจากนั้นได้ทั้งคู่เนาะส่วนโซเรคาระแปลว่าแล้วก็หลังจากนี้ก็หวังว่าจะนำไปพูดกับคนญี่ปุ่นหรือว่านำไปทำในข้อสอบได้ถูกต้องแล้วเนาะจำความหมายเป็นภาษาไทยอย่างนี้ไปเลยนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย